ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ท่ามกลางแมกไม้อันเขียวขจี และสายน้ำที่ไหลเอื่อย มีกุฏิเก่าแก่ตั้งอยู่บนเนินเขา ที่นั่นคือที่พำนักของหลวงปู่เค็ม พระอาวุโสผู้เปี่ยมด้วยเมตตา และมีญาณทิพย์หยั่งรู้อนาคต ชาวบ้านต่างเลื่อมใสศรัทธาในคำทำนายของท่าน จนเป็นที่พึ่งทางใจในยามทุกข์ยาก แต่ท่ามกลางความศรัทธานั้น เด็กหนุ่มชื่อบุญเกิด มีความสงสัยในพลังของหลวงปู่ เขาได้ยินเรื่องราวปาฏิหาริย์มากมาย แต่ใจยังข้องใจอยู่ลึกๆ คืนหนึ่ง แสงจันทร์สาดส่องเป็นประกาย บุญตัดสินใจแอบย่องเข้าไปในกุฏิของหลวงปู่ หวังจะพิสูจน์ความจริงด้วยตาตนเอง เมื่อถึงกุฏิบุญแอบลอดช่องหน้าต่างเข้าไป บรรยากาศภายในเย็นยะเยือกผิดปกติ เขาค่อยๆก้าวไปข้างหน้าอย่างแผ่วเบา สายตาจับจ้องไปยังร่างของหลวงปู่ที่กำลังนั่งสมาธิ แสงเทียนริบหรี่ส่องกระทบใบหน้าอันสงบนิ่งของท่าน ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาแต่ชัดเจนก็ดังขึ้นข้างหูของบุญ บุญสะดุ้งสุดตัว หันมองไปรอบๆ ไม่เห็นใคร แต่เสียงนั้นยังคงดังวนเวียนอยู่ แล้วภาพที่ปรากฏต่อหน้าบุญก็ทำให้เขาแทบสิ้นสติ ร่างของหลวงปู่เริ่มเรืองแสงจางๆ พร้อมกับเงาประหลาดที่หมุนวนอยู่รอบตัวเขา ราวกับม่านหมอกสีทองที่ปกคลุมร่างนั้นไว้ บุญเห็นภาพนิมิตแวบเข้ามาในหัว เป็นภาพของตัวเขาเองกำลังเดินจากกุฏิไป พร้อมกับความกลัวที่เต็มเปี่ยม ด้วยความหวาดกลัว บุญรีบวิ่งออกจากกุฏิโดยไม่คิดชีวิต เขาไปถึงบ้านด้วยหัวใจที่เต้นระรัว เหงื่อกลาไหลท่วมตัว เช้าวันต่อมาบุญไปหาหลวงปู่ที่กุฏิด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาคุกเข่าลงแทบเท้าของหลวงปู่ หลวงปู่ครับ กระผม กระผมเข้าใจแล้วครับ หลวงปู่ลืมตาขึ้น มองบุญด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความรู้สึก ศรัทธากับความสงสัยนั้น บางครั้งก็เหมือนคมดาบที่ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะบุญ ตั้งแต่วันนั้นความสงสัยของบุญก็มลายหายไปสิ้น เขาได้ประจักษ์ด้วยตนเองถึงพลังอันลี้ลับ และได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าเกี่ยวกับศรัทธาที่แท้จริง